ไรเดอร์ภาพยนตร์สยองขวัญ comedy ของหนึ่งในอาชีพ ที่ลือกันว่าน่าจะเป็นอาชีพที่เจอผีบ่อยที่สุด คือเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าแก๊งไรเดอร์เพื่อนซี้เนี่ยที่มีนัทไรเดอร์หนุ่มหล่อที่ยืนหนึ่งเรื่องเห็นผีเลย เสือยอดไรเดอร์นักไลฟ์แล้วก็น้าไก่เนี่ยไรเดอร์สายมูสุดขลัง พวกเขาเนี่ยเป็นสามไรเดอร์ที่พร้อมให้บริการ Delivery ทุกที่ทุกเวลาเลย แต่ว่าตกดึกทีไรเนี่ยก็มักจะได้เจอกับออเดอร์พิเศษที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่ปักหมุด location เฮี้ยนเสมอ จนเมื่อนัทเนี่ยได้ไปซ่อมโทรศัพท์ที่ร้าน พร้อมได้เจอกับพายสาวคนสวย งานนี้ไรเดอร์หล่อเนี่ยก็เลยตามส่งขนมจีบแบบไม่พัก แต่ยังไม่ทันจะได้ in love สาวพายเนี่ยก็เดินหายตัวไปทำให้สามหนุ่มไรเดอร์ต้องช่วยกันออกตามหา แต่เรื่องเนี่ยมันไม่ง่ายเลย พอยิ่งตามก็ยิ่งเข้าไปพัวพันกับเรื่องผีๆ จะทำยังไงดีล่ะ ผีก็ต้องหนี สาวในฝันก็อยากเจอ ก็ไม่รู้ว่าดวงชงหรือว่าดวงสมพงษ์กับวิญญาณกันแน่ ภารกิจสู้ผีตะลุยวิญญาณงานเนี้ยจะสำเร็จหรือไม่ สิบ ธันวาคมนี้รู้กันในโรงภาพยนตร์